โรงเรียนบ้านนาดีศรีสุข สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง ขอรายงานผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านนาดีศรีสุข ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า หมู่ที่ สาม ตำบลศรีสุข อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง โดยมีเขตพื้นที่บริการทั้งหมด สี่ หมู่บ้าน ได้แก่บ้านนาดีหมู่ที่ สี่ และหมู่ที่ ยี่สิบสาม และบ้านศรีสุข หมู่ที่ สาม และหมู่ที่ สิบเก้า ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านนาดีศรีสุข เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยมีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบแปด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสี่ คน ภายใต้การบริหารงานโดยนายภัทรนันท์อิงภู ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาดีศรีสุข
โรงเรียนบ้านนาดีศรีสุข ได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขตามมาตรการ ห้า มาตรการ สิบหก ตัวบ่งชี้ ดังนี้ มาตรการที่ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน หนึ่ง ได้ดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวโดยคัดเลือกห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สอง ได้จัดทำประกาศและมอบรางวัลเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกเดือน สาม ได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ สี่ มีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท มาตรการที่สอง มาตรการด้านการค้นหา หนึ่ง สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีการรายงานนักเรียนรายบุคคล เอส ดี คิว มีการเยี่ยมบ้านทั้งสองภาคเรียน สอง มีการคัดกรอง จำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้าทั้งสองภาคเรียน สาม มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบคาทาส ทั้งสองภาคเรียน มาตรการที่สาม มาตรการด้านการรักษา หนึ่ง สถานศึกษามีนโยบายการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานบำบัดรักษา มีเครือข่ายในการบำบัดและส่งต่อ สอง มีคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการคลินิกเสมารักษ์ มีบันทึกให้คำปรึกษาและรายงานผลการดำเนินงาน มาตรการที่ สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง หนึ่ง มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน สอง มีตู้เสมารักษ์และช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ สาม มีการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ ได้ทำการสมัครนักเรียนรวมถึงบันทึกกิจกรรมชุมนุม มาตรการที่ ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ หนึ่ง มีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข พันธกิจ เป้าประสงค์ แผนงานโครงการ คำสั่งคณะกรรมการดำเนินโครงการ สอง มีคณะกรรมการดำเนินงานและห้องปฏิบัติการโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดบุหรี่และอบายมุข มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ มีบันทึก สี่ ฝ่าย คือฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม สาม มีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย เอ็ม โอ ยู ดังนี้ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลศรีสุข สถานีตำรวจภูธรกันทรวิชัย องค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุข ผู้นำผู้ใหญ่บ้านทั้งสี่หมู่ ผู้นำทางศาสนา พระอาจารย์สุวัชชัยสอนสกุล ผู้ปกครอง สี่ มีการกำกับติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการติดตาม มีปฏิทินการดำเนินงาน มีบันทึกการติดตาม